ครับผม ชีวิตของผมนะครับ ผมพี่น้อง ตื่นเช้ามา ก็ต้องเตรียมตัวจ่ายรายวัน นะครับ พี่น้องเตรียมตัวจ่ายรายวันนะครับ เพราะว่า มื้อนี้เป็นวันจันทร์นะครับ ก็เลยต้อง แต่เบิ่งครับพี่น้องฮู้ว่าผมจ่ายรายวันนี่หยังนะครับ คนว่า โอ้ไอ้วิทย์เราจ่ายรายวันซุมื้อบ่ก็แม่นครับ จ่ายรายวันซุมื้อเลย ก็ต้องนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยว เจ้าหนี้เขาสิย่างมาหาผมเองกับพี่หญิงนะครับ ส่วนพี่หญิงก็เตรียมรายวันไว้นะครับ ก็จะมี ผู้มาเอานะครับ เพราะว่าต้องจ่ายเขามันเป็นวันจันทร์ นะครับ เดี๋ยวจะมาก็พักกันยางออกมาครับ นี่รายวันนะครับ พี่น้องผู้ใดเป็นคือผมบ่ นะครับ เป็นประจำนะครับ มาแล้วครับพี่น้องแตกสวดสวดมาแล้ว นี่รายวันครับพี่น้องนี่แหละนี่แหละ นี่รายวันเลยตอนนี้ เสียงยังนอกบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งจ่ายอย่าเพิ่งจ่ายอย่าเพิ่งจ่ายใจเย็นๆ เบิ้งนะครับพี่น้องแต่ละคนนี่ครับผมนี่รายวันนี่ไอวิทเทศหยังพี่น้องนี่แหละ หาซุมือนี่ก็เพื่อซุ่มนี่แหละครับพี่น้องเห็นบ่นี่รายวันของผมเลยนี่นะครับเนี่ยกับพี่หญิงเนี่ยไปตลาดซุมือเซเว่นนี่ครับนี่ ก็ต้องจ่าย นะครับนี่รายวันนะครับ รายวันแต่ละคนนะครับ ผม นะครับแต่ละคนสิให้บ่ทอกัน นะครับ ผมผู้ใหญ่ก็กู้หลายนะครับ ผมผู้น้อยก็กู้หน่อยนะครับ ดอกเบี้ยก็แตกต่างกัน นะครับ พี่น้อง ส่วนผู้ใหญ่อ้าวจ่ายดอกเบี้ยไปมื้อนี้เท่าใดผู้ใหญ่ ดอกเบี้ยหลายครับ ผมใบลอยเป็นไงพี่น้อง รายวันมือละร้อยนะครับ นี่ โอ้ยเสียงรถครับพี่น้องอ้าวพี่ชิวตากล้อง
คนกลาง
นะครับคนกลางพี่ชิว ชิวเอาเท่าใด
เหมือนกัน
พี่ชิวเหมือนกันนะครับผมดอกเบี้ยทำกัน อีกผู้หนึงได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่บ้างกันนะ
ใบสีเขียว
เอาใบชาใบชาใบชาแค่นั้นกินหน่อยกระเพาะน้อยนะครับ ผมผู้ใหญ่กับกระเพาะใหญ่นี่ก็คือนักเรียนนะครับ พี่น้องนี่แหละนี่ในวันของไอวิทย์ซุมือซุมือต้องจ่ายแบบนี้นะพี่น้องเด้อสู้ๆกันไปนะครับสู้ไปซุมือกับเพื่อเขานั่นแหละครับหาได้มากกับป้อนใส่ตีนใส่มือกับใส่ตะลูกตะเต่านะพี่น้องเนาะเฮ็ดจังไดสู้กันไปครับ ผมครอบครัวนี่แหละครับ
ให้ลูกให้เต้าให้ไผเนาะ
แม่นครับบ่ให้ลูกให้เต้าจักสิให้ไปนี่ครับชีวิตพ่อค้านะครับเอาตอนนี้ก็สวยแล้วล่ะพี่น้องแต่ใจรายวันเพิ่นแล้วเพิ่นก็สิหนี
Wow.
สวย
มื้อนี้ก็สิพากับพี่หญิงไปขายของใหม่เตรียมสิจ่ายรายวันมื้ออื่นอีกนะครับอังคารพุธพฤหัสศุกร์พุ่นล่ะพี่น้องรายวันของผม
แต่วันไม่รู้จักหมดหรอก
นี่แหละครับเขาเรียกว่าหนี้รายวันนะครับ ผมของพ่อของแม่นะครับ ลูกเต้าก็ เวลาบอกเวลาหยังก็ให้ฟังแน่นะครับ พี่น้องอย่าเถียงหลายนะครับโอเคแล้วพี่น้องนี่แหละที่พี่น้องถามว่าไอวิทย์มีหนี้รายวันจะบอกมีครับผมนี่แหละหนี้รายวันนะครับรถมอเตอร์ไซค์3 คันนี่แหละ มาเก็บนี่ นะครับผมพี่น้องเด้อโอเคนะครับพี่น้องเด้อคงที่เข้าใจแล้วครับนี่ครับหนี้รายวันของไอวิทย์ละนี่ละหนี้รายวันประจำวันเลย โอเคนะครับ พี่น้องฝากอย่าลืมฝากติดตามช่องไอวิทย์พี่หญิงแฟนเพจนั่นแน่นะครับพี่น้องคนจะไปโรงเรียนแล้วสายแล้วนะ ทุกคนยกมือ bye bye สวัสดีครับผมพบกันใหม่นะครับ ผมคลิปหน้าสวัสดีครับ โอเคครับ